สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Auto Garage ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์ข่าวสารรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา วันนี้ DK Auto Garage จะพาทุกคนไปพบกับรีวิวเต็มของ Porsche Macan 2025 รถ SUV สมรรถนะสูงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Porsche ที่มาในโฉมใหม่ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและขุมพลังถือเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญสำหรับมากันที่อยู่ในตลาดมานานและตอนนี้ก็ก้าวสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมากัน 2025 รุ่นใหม่นี้เป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วนหรือ EV ที่หลายคนรอคอย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Porsche Macan 2025 รูปลักษณ์โดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของ Porsche เอาไว้ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเส้นสายตัวถังที่โค้งมน ไฟหน้าเลดทรงเรียวแบบ matrix LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ดูดุดันมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ต เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุดถึง 22 นิ้วตัวถังของมากัน 2025 มีความยาวเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร เมื่อเดินไปดูด้านหลังจะพบกับไฟท้ายแบบ light bar เชื่อมต่อกันเต็มแถบตามสไตล์ปอร์เช่ยุคใหม่เสริมด้วย diffuser ทรงสปอร์ตและสปอยเลอร์ท้ายที่ช่วยให้รูปทรงดูลงตัวและปราดเปรียวยิ่งขึ้นปอร์เช่มากัน 2025 ในเวอร์ชั่นไฟฟ้านี้ยังได้รับการออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ต่ำกว่ารุ่นเดิม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และระยะทางการใช้งานต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สำหรับภายในห้องโดยสาร Porsche Macan 2025 ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง 12.9 นิ้ว และหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าขนาด 10.9 นิ้วรองรับระบบ Porsche Communication Management หรือ PCM เวอร์ชันล่าสุดพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบใหม่พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในตัวรวมถึงมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.6 นิ้วปรับแต่งการแสดงผลได้หลายรูปแบบ เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงแบบสปอร์ต พร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน เสริมด้วยไฟตกแต่งภายใน Ambient Light สร้างบรรยากาศความหรูหราในทุกเส้นทาง ด้านขุมพลัง Porsche Macan 2025 เวอร์ชันไฟฟ้าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD มีให้เลือก 2 รุ่นหลักคือ Macan 4 และ Macan เทอร์โบ รุ่น Macan 4 มีกำลังสูงสุดประมาณ 408 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตร ส่วนรุ่น Macan เทอร์โบซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดจะมีกำลังสูงสุด 639 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 1,130 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.3 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ 500-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว DC สูงสุด 270 กิโลวัตต์ชาร์จจาก 10-80%ใช้เวลาเพียงประมาณ 21 นาทีเท่านั้น ในด้านระบบช่วยเหลือการขับขี่มากัน 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบกล้องรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีช่วงล่างแบบถุงลม Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลนุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น ปอร์เช่ มาคัน 2025 ไม่เพียงแค่เปลี่ยนผ่านสู่ยุคไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการ refresh ภาพลักษณ์ของ SUV สมรรถนะสูงที่ยังคงความสปอร์ตในแบบฉบับ Porsche อย่างครบถ้วนด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และดีไซน์ที่โดดเด่นทำให้มาคัน 2025 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่มองหา SUV ไฟฟ้าที่มีทั้งความหรูหราและความแรงในคันเดียว ราคาจำหน่ายของ Porsche Macan 2025 ในตลาดยุโรปเริ่มต้นที่ประมาณ 80,000 ยูโร หรือราวๆ 3 ล้านบาทไทย ส่วนรุ่นมากันเทอร์โบราคาจะสูงกว่าประมาณ 100,000 ยูโร หรือประมาณ 3.8 ล้านบาทไทย ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะระดับ 6 ล้านบาทสำหรับรุ่นสูงสุด ซึ่งแน่นอนว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้จากแบรนด์ Porsche และเทคโนโลยีขั้นสูงที่ใส่มาให้เต็มคัน ถ้าคุณชื่นชอบ Porsche Macan 2025 หรือมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าไม่อยากพลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ รถเปิดตัวใหม่ รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีรถยนต์จากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง DK Auto Garage ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ